เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้ครับ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนี่ครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้แต่ว่าต้องจำชื่อผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ2ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้เลยนะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วพอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานี่ครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนี่ครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจนั่นเองนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่ถูกใจรับประกัน30วันนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ในบริการก็จะมีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Instagram นะครับแล้วก็มาที่วิดีโอหรือว่ารูปภาพที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิปหรือว่ารูปภาพด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการนะครับก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูนะครับที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานี่ครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านี่ครับเพราะถ้าใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่รู้วิธีการเติมเงินนะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้กันเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับช่องทางนี้นะครับก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็เติมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่1 บาทเองนะครับ แล้วก็มากดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาสแกนกันแล้วนะครับก็กดบันทึกรูปภาพเลยนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2เนี่ยก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นี่ครับและช่องทางที่ 3 ก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นี่ครับในช่องทางชิวเพย์ตรงนี้ก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับก็เลือกใช้งานกันได้เลยนี่ครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นช่องทางคริปโตนี่ครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นี่ครับ ต่อมานะครับช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง True Money Wallet นี่ครับและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนี่ครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่63ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ แล้วนะครับยอดไลค์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาจน245ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ อาจจะมีขึ้นเกินมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็แถมให้เรามาเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักเนี่ยครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นี้ครับ แล้วก็มาที่เมนูนะครับติดต่อมินตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมินนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นี่ครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมินกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลนะมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ